ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมครูต้านะครับ วันนี้เราจะฝึกนักเรียนให้ใช้เกียร์ออโต้ในการปีนขึ้นที่สูงบ้างเล็กน้อยนะครับ สถานที่เรียนวันนี้ก็เหมือนมาเที่ยวนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับมาดูนักเรียนกันนะครับ ค่อยๆเล็งให้ดีแล้วก็ เร่งขึ้นไปทีละนิดเป็นช็อตๆไป ไม่ใช่ปืดเดียว หรือปล่อยเบรกดูก่อน ถ้ารถไม่ขยับ ค่อยๆเร่งแล้วก็หยุดก่อน อย่าเพิ่งไปจืดเดียวนะ พอก่อนเป็นช็อตๆไป สังเกตดูรถนะครับ มันจะเงยหน้าขึ้นพอก่อนพอก่อน เนี่ยดูนะครับ สังเกตดูว่ามันจะเงยหน้าขึ้นเชิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายถึงว่า คนบางคนไม่รู้จังหวะรถเร่งอย่างเดียวทั้งๆที่พวงมาลัยมันยังไม่ตรง และมันจะพาเราลงไปข้างล่าง ตกลงไปข้างล่างได้ เรียนรู้วิธีการไหลของมันก็คือปล่อยเบรก รถจะไหลลงไปข้างล่าง
ถอยหลัง
แมนปล่อยไม่ต้องเข้าเกียร์เลย โดยปกติของรถอ่ะ ถ้ามันขึ้นที่สูงแล้วมันจะไหลเห็นไหมนี่มันเป็นเกียร์อะไร ดีเดินหน้า นี่ดีเดินหน้านะครับ แต่ว่า มันจะถอยหลังได้ เพราะว่ามันเป็นเนินนะครับ ปล่อยมันไหลลงไปโดยที่ควบคุมเบรกนั่นแหละ นี่นะครับ ดูเป็นช็อตๆไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของครูต้านะครับ ดูนะครับการขึ้นนะครับ การขึ้นผู้เรียนจะต้องดูจังหวะวิธีการเร่งนะครับ อันนี้ก็คือจะง่ายๆนิด เห็นไหมครับ มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับว่าพอมันจะไปเหยียบอะไรบ้าง อาจจะมีการเหยียบก้อนหินหรือครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่สูงที่สูงมากขึ้นกว่านี้นะครับ มันก็จะขึ้นไม่ได้นะครับ มันก็จะลำบากนะครับ อันนี้ก็คือการเหยียบก้อนหินนะครับ ปล่อยให้มันไหลไปนิดนึงก่อน เพราะว่ามันเหยียบก้อนหินอยู่ ปล่อยไหลลงไป แล้วก็ดูข้างหลังตอนไหลด้วย ไปเรื่อยๆ เอาละ ปล่อยแล้วก็ คันเร่งส่งขึ้นมานิดนึง โอเค เรื่อยๆ ทีละนิด
โอ้ค่ะคนนี้
คันเร่งนิดนึง ดูการไปของมันนะครับ พวงมาลัยตั้งตรง เดี๋ยวมันลงข้างทางนะ สังเกตดูว่ารถยังไม่ทันทำอะไรแต่เราหมุนพวงมาลัยแล้ว อ้าวพอหยุด โอเค ดีมาก อย่าเตลิดก็แล้วกัน เข้าเกียร์ R ถอยหลัง อันนี้เป็นการฝึกอยู่นะครับ ตอนถอยหลังมันไม่ใช่ถอยหลังธรรมดา มันเป็นการฝึกมองกระจกให้เข้าใจด้วยสองข้างนะ เริ่มถอยช้าๆลงมาเรื่อยๆ ดูนะครับมันค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรอยู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยก็แล้วกัน ค่อยๆใช้พวงมาลัยมาทางด้านขวาทีละรอบ หมุนมาทีละรอบด้านขวา หมุนขวาเรื่อยๆเดี๋ยวเบรกก่อนหมุนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะลงมาจากเนินแล้วรถมันจะเฉียงตัวเองไปทาง นั่นแหละถูกต้องแล้ว หมุนอีก เราจะได้เดินหน้าได้ไงหมุนอีก แล้วก็ระวังด้านหลัง นี่นะครับ โอเคเดินหน้านิดนึง ปรับรถให้มันเป็นตามช่องทางมันอะ อยู่กับเบรกอย่างเดียว เทิร์นด้วย เห็นไหมครับแค่นี้ก็ดูยังดูการปรับยังแบบยังไม่ค่อยดูนะครับแค่ปรับรถให้มันอยู่ในกลางถนนนะครับผู้เรียนก็ยังจะควบคุมยังเกือบจะไม่ได้นะครับปรับรถให้มันอยู่กึ่งกลางถนนครับเราได้ปลอดภัย ปรับรถให้มันอยู่กลางถนนให้มันไปตามถนนได้นะ เดินหน้าไปเดินหน้าไป อย่าเร่งคันเร่งเด็ดขาดช่วงจังหวะการปรับตัว พอ ถอยหลังกลับมา นี่นะครับมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายไม่ใช่ว่ายากนะครับแต่ว่ามันจะต้องฝึกพื้นฐานความปลอดภัยด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมถอยมาครับถอยมา ดูไหลทางซ้ายขวา ดูไหลทางให้ดีขนานมันมีให้ดูอยู่แล้วนะครับ ดูไหลทางให้ดีอย่าตกลงไปข้างล่าง ขนานก็พอ ถอยเรื่อยๆครับรักษาระยะห่างไว้ เอาเว้นช่องให้ถูกต้องมันจะได้รู้ว่าถอยยังไงอะไรยังไง การมองช่องไฟมองให้ออก
เนี่ยเวลาถอยนะครับมันจะมีขนานไหลทางให้ดูอยู่แล้วนะครับ ใครที่ไม่มีพื้นฐานนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเรียนได้ที่ 0883350072 นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ